สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอปากคาด ประจำเดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายน พุทธศักราช 2565 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 18-27 พฤษภาคม 2565 คณะครูกศน.ตำบลทั้ง 6 ตำบล จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และจัดกิจกรรมโครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชา ของนักศึกษากศน.ปากคาด ณ กศน.ตำบลทั้ง 6 ตำบล วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นางสาวพวงแก้วภูแล่นคู่ ครู และนางสาวอมราพรหอมดวง ครูผู้ช่วย ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อมูลนักศึกษาลงทะเบียนเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยโปรแกรม ITW51 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอปากคาด ร่วมกับโรงพยาบาลปากคาด จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อพัฒนาการทางกายจิตและสมอง ณ หอประชุมอำเภอปากคาด และได้รับการตรวจเยี่ยมจากสสจ.จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอปากคาด โดยนางมณีนุชวัดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปากคาด พร้อมคณะครูบุคลากร และนักกีฬา เข้าร่วมโครงการมหกรรมสุขภาพ และโครงการกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปี 2565 ณ สนามกีฬาโรงเรียนชุมชนสมสนุก ตำบลสมสนุก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 กศน.อำเภอปากคาด จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และสืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เนื่องในงานวันผลไม้บั้งไฟประเพณี ของดีปากคาด ประจำปี 2565 โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และร่วมกิจกรรมสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ณ ถนนหน้าลานพญานาค อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 8-17 มิถุนายน 2565 ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากคาด นำโดยนางสาววรุณีเท้าดี บรรณารักษ์ชำนาญการ จัดโครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักศึกษากศน.อำเภอปากคาด ณ บ้านหนังสือชุมชนทั้ง 6 ตำบล งานภาคีเครือข่าย และงานอื่นๆ วันที่ 1-5 พฤษภาคม 2565 นายสมนึกนาราธา นายปัญญาศรีมังคะ ครูกศน.ตำบล เข้าอบรมหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงาน ตามโครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือ และสมรรถนะแรงงาน สาขาช่างเดินไฟฟ้าในอาคาร ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นายวีรพงษ์ใจบุญ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมประจำเดือน กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอปากคาด วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 นางมณีนุช วัดทอง ผอ.กศน.อำเภอปากคาด และคณะครู กศน. ตำบลทั้ง 6 ตำบล เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอปากคาด ครั้งที่ 1 2565 ณ ห้องประชุมปากยิ้ม ที่ว่าการอำเภอปากคาด วันที่ 1 มิถุนายน 2565 นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากคาด ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ครั้งที่ 8 ปี 2565 ณ ห้องประชุมปากยิ้ม ที่ว่าการอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 3 มิถุนายน 2565 กศน.อำเภอปากคาด นำโดยนางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากคาด พร้อมคณะครูบุคลากร ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม พิธีถวายพระพรชัยมงคล ที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอปากคาด และทำกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ บริเวณหนองร้อน บ้านไร่ ตำบลนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 14 มิถุนายน 2565 กศน.อำเภอปากคาด ร่วมกับที่ว่าการอำเภอปากคาด ร่วมโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ณ บริเวณสถานที่ราชการอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 15 มิถุนายน 2565 นางสาวพวงแก้ว ภูแล่นคู่ และนางสาวจิรนุช ขุยคำมี ครู กศน. ตำบล เข้าร่วมอบรมหน่วยแพทย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผอ.สว ประจำจังหวัดบึงกาฬ ณ โรงเรียนบ้านโนนเสถียร ตำบลโนนศิลา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ งานอบรม ประชุม สัมมนา วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอปากคาด นำโดยนางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากคาด พร้อมคณะครูบุคลากร ได้ต้อนรับนายพิทักษ์ ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดบึงกาฬ ในการมานิเทศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 ถึง 2 เรื่องการศึกษาพื้นฐาน งานตามนโยบาย และคำแนะนำในการปฏิบัติงานต่างๆ ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน. อำเภอปากคาด วันที่ 24 ถึง 25 พฤษภาคม 2565 นาย Chainarong Ngoygudjig ครู กศน. ตำบล กศน. อำเภอปากคาด และนายธีทวัฒน์ สุตเดช ครู กศน. ตำบล กศน. อำเภอเมืองบึงกาฬ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างนวัตกรรม และการผลิตสื่อการสอนในศตวรรษที่ 21 ณ ห้องประชุมไซยบุรี สถาบัน กศน. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 16 มิถุนายน 2565 นางสาวอมราพร หอมดวง เข้ารับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอปากคาด วันที่ 15 มิถุนายน 2565 นางสาวนงลักษณ์ บุญญาพิทักษ์ ครู กศน. ตำบล เข้าร่วมประชุมรับฟังการตรวจติดตามงบประมาณปี 2565 จากเจ้าหน้าที่คลังจังหวัดบึงกาฬ ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน. จังหวัดบึงกาฬ กศน.อำเภอปากคาด ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ